สวัสดีค่ะทุกคน ต้นยางอินเดีย หรือ Rubber Plant เป็นต้นไม้มงคล และต้นไม้ฟอกอากาศ สวยมีเสน่ห์ แถมยังขายได้อีกด้วย ยางอินเดียเป็นไม้ยืนต้น มีใบเรียวแหลม หรือรูปไข่ ใบหนาเมื่อแตกยอดอ่อน จะมีสีแดงระเรื่อ แล้วจะกลายเป็นสีเขียวหรือสีอื่นๆตามสายพันธุ์ค่ะ โตได้เต็มที่ถึง 30 เมตรเลยนะคะ มีรากอากาศ มีดอกสีขาว และมีผลเหมือนคล้ายหมากค่ะ การขยายพันธุ์ของยางอินเดียด้วยการปักชำและตอนกิ่งนะคะ ประโยชน์ของยางอินเดีย ใช้ประดับบ้านให้สวยงาม ช่วยฟอกอากาศกำจัดสารพิษ ดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และเปลี่ยนสารพิษให้เป็นอากาศบริสุทธิ์ค่ะ ต้นยางอินเดีย เชื่อว่าเป็นไม้มงคล ช่วยเยียวยา และส่งเสริมผู้อยู่อาศัย ให้มีความเจริญก้าวหน้า หรือหากวางต้นยางอินเดีย ไว้ที่มุมมืดของบ้าน จะช่วยเพิ่มพลังชีวิตให้แก่ผู้อยู่อาศัยได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ